โตก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและนี่คือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในปีนี้ครับที่เราจะสร้างซีพีแลนด์สร้างฟอร์จูนโฮเทลกรุ๊ปนะครับให้ยิ่งใหญ่นะครับแสดงถึงความพร้อมนะครับหลังจากที่เรานะครับเจอสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ปิดฟอร์จูนกรุ๊ปมาสักระยะหนึ่งนะครับปีนี้ครับเราพร้อมนะครับที่จะ ผลักดันก้าวหน้านะครับแล้วก็ให้ฟอร์จูนกรุ๊ปนั้นพร้อมที่จะรับกับการบริการที่ถาโถมเข้ามาเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการใช่พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วย
เราพร้อมเต็มเปี่ยม เป็นทางการแล้วนะครับ ใช่ครับผม 100% นะครับ
ในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสัมภาษณ์ท่านสุนทรอรุณานนท์ชัยกรรมการ
ก็ระหว่างนี้นะครับที่สื่อมวลชนกำลังสัมภาษณ์นะครับแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในงานนะครับแล้วก็สื่อมวลชนท่านอื่นที่ไม่ได้สัมภาษณ์นะครับเราสามารถซึมซับบรรยากาศนะครับทานอาหารกันได้นะครับและยังมีพิเศษสุดครับยังมีดนตรีไพเราะนักร้องชื่อดังบอยแบนด์ยุค 90
ว่า